การการแต่งกายของทางภาคอีสาน
ผู้ชายส่วนใหญ่นิยมสวมเสื้อแขนสั้น สีเข้มๆที่เราเรียกว่าหม้อห้อมครับ สวมกางเกงสีเดียวกับเสื้อจรดขาว นิยมใช้ผ้าขาวม้าเป็นผ้าคาดเอวครับ
ผู้หญิง การแต่งกายส่วนใหญ่ นิยมสวมใส่ผ้าซิ่นแบบทอทั้งตัว สวมเสื้อคอ สวมเสื้อคอ เปิดและสีสัน ห่มผ้าสไบเฉียงค่ะ
สวัสดีค่ะ การดำรงชีวิตทางด้านการเกษตร ในภาคอีสานส่วนใหญ่นะคะ มีลักษณะการทำเกษตรแบบยั่งชีพ คือการทำเกษตรแบบผลิตผลมาบริโภคในครัวเรือนของตนเอง เช่น การปลูกข้าวไว้กิน การปลูกฝ้ายไว้ทอผ้า หรือจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ค่ะ การเกษตรส่วนใหญ่ในภาคอีสานนะคะ มีพื้นที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ในภาคอีสานส่วนใหญ่มีการเลี้ยงสัตว์
สวัสดีครับ การอยู่อาศัยของภาคอีสาน เรือนไทยภาคอีสาน มีมีลักษณะเด่นสามประเภทคือ หนึ่ง ไม่นิยมทำหน้าต่างหลังตัวเรือน สอง ไม่นิยมต่อยอดบ้านลงให้สูงขึ้นไป สาม ไม่นิยมตั้งเสาเรือนบนตอม่อ เพราะภาคอีสานเขาจะปลูกเสาด้วยการฝังลงไป ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อาหารพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาพภูมิศาสตร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมีผลต่อการหากินของคนในท้องถิ่นอย่างมาก เนื่องจาก เนื่องจากมีบางส่วนแห้งแล้ง วัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารได้หาจากธรรมชาติ เช่น ปลา แมลงบางชนิด พืชผักต่างๆ เนื้อสัตว์ที่นำมาประกอบอาหาร เช่น กบ เขียด แย้ แมลงต่างๆ เสน่ห์ของอาหารอีสานอยู่ที่รูปแบบการปรุง ปลาร้าที่นำมาผสมผสานกันอย่างกลมกลืน